ไวรัลความน่ารักน้องเกล ล้มก็ไม่หวั่นลุกขึ้นมากินต่อชิลๆ เรื่องกินเรื่องใหญ่ ไม่ให้รักยังไงไหว นาทีนี้ตำแหน่งซุปตาร์ฟันน้ำนมยืนหนึ่งก็ต้องยกให้แอบิเกล ทายาทคนเล็กแห่งบ้าน รังสีสิงห์พิพัฒน์ของนักธุรกิจน็อตวิศรุต และซุปตาร์ชมพู่อารยา ซึ่งปัจจุบันอายุสองขวบกว่า แต่พัฒนาการดีมากๆ กินเก่งเรียนรู้ไว สดใสอารมณ์ดี เข้ากับใครก็ง่าย ไม่แปลกใจที่ไม่ว่าจะไปไหนก็มีคนรักคนเอ็นดูเต็มไปหมด แม้แต่วันที่ป้าเจี๊ยบพาไปช้อปปิ้งเดินห้างชิลๆ น้องเกลก็จะ happy enjoy มากๆ ได้กินของอร่อยได้เจอพี่แฟนคลับ แต่ช็อตที่น่ารักและคนพูดถึงไม่น้อยคือคลิปล่าสุด แม้ว่าสาวน้อยจะล้มหัวคะมำแค่ไหน แต่ไอติมก็ไม่หลุดจากมือ แถมสาวน้อยของเราก็ลุกขึ้นมากินต่ออย่างอร่อย โดยที่ไม่มีร้องไห้งอแงเลย เก่งจริงๆเลยลูกสาว